ปักธงชัยขอเสียงดังๆเลย แบกหัวใจมานานนักหนาลมฝนพัดพามาไกลแสนไกล อยากขอยืมรอยยิ้มแก้มใส จอดพักหัวใจได้ไหมคนดี มากับแมวหิวโซลงทางยังมีคนวางข้าวอาหารเลี้ยงฟรี กับคนจรพลัดถิ่นอย่างพี่แม่ยอดยายีคงไม่ทิ้งให้ ตาย หนุ่มหัวใจมันเร่ร่อนเร่ร่อนมาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ฉันน้องจะขอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักครั้ง ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานพี่คงลองใจโย ขอแก้วตาอย่าเพิ่งพักใส คนเดินทางไกลมาตั้งหลายกิโล ใจของพี่คงร้องไห้โฮถ้าน้องเซโนพี่คงเป็นไข้ ตายปักธงชัยใครคิดขอให้รวย สุดยอด เย้เย้ เดี๋ยวลงไป หนุ่มหัวใจมันเร่ร่อนเร่ร่อนมาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ฉันน้องจะขอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักครั้ง ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานที่คงมองใจโย หนุ่มหัวใจมันเร่ร่อนเร่ร่อนมาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักก ให้คลายหนาวสั่น ท่านน้องบอกเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานหวานพี่คงลองใจโย ยิ่งจะได้อยู่นานอยู่กับคนตาหวาน พี่คงลองใจโย ปักธงชัยเสียงดังๆ ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวย4คนด้วยครับขอบคุณครับผมเย้ นะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องชาวปักธงชัยโอ้นั่งกันเรียบร้อยเชียวนะฮะใครกรี๊ดขอให้รวย ใครกรี๊ดดังกว่าเมื่อกี้ขอให้รวยมาก สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวเพลงสองผมจะเดินไปหาข้างหลังนู้นนะฮะเดี๋ยวจะให้แตะมือกันให้หมดเลยนะครับผมไม่ได้เตรียมมาเพลงเดียวนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวจบจากผมปุ๊บ พี่น้อง ดารานักแสดงนะฮะจะขึ้นมาแจกของรางวัลกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมอ่ะร้องเพลงประกอบ ร้องเพลงประกอบละครอีกสักเพลงนึงแล้วกันนะฮะน่าจะเคยได้ยินกันนะเมื่อสักครู่เป็นเพลงประกอบละครลูกสาวกำนันนะฮะที่เคยเล่นไว้นะฮะ เขยบ้านนอกสักเพลงแล้วกันนะครับ ปักธงชัยใครคิดขอให้รวยมาก โอ้ เจ้าที่ที่เกิดมาจน เป็นคนบ้านนอกคอกนา หน้าตาก็ธรรมดาไม่ใช่อย่างของดารา หัวใจนั้นอยู่เดียวได้ เจ้าชู้กับใครก็ไม่เป็น มีเพียงหัวใจนะที่เส้นได้โปรดอย่าเพิ่งคอมเมนต์มาดูเองข้างใน มันนอกทั้งใบ ที่ฉันเมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกก็ไม่เคยหลอกใคร ถึงเป็นคนนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครรักจริง รบกวนกันบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะเป็นไง อย่าตื่นนึกเลยหัวใจหยุดหย่อนสภาพเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า อย่าเพิ่งง่วงครับอย่าเพิ่งง่วงครับเดี๋ยวของมาแจกนะฮะ เย้เย้สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อ่ะ แม่สาวปากธงชัยยิ้มหวานแท้ สวัสดีครับ นอกทำไม ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครที่เขาไม่เคยบอกใคร ที่เป็นเมืองนอกหากไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง รบกวนคุณบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจยังหย่อนสบ้างเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกัน มารักกันไว้ดีกว่าปักธงชัยเสียงร้องดัง สุดยอด
คะ อ่า ถ่ายไว้นิดหน่อย
โอเคครับผมอ่ะเป็นช่วงสุดท้ายกับพวกเรานะครับกับพี่น้องช่อง3นะครับผมพี่น้องนักแสดงนะฮะเต็มไปหมดเลยฮะเอามา
ค่ะพี่น้ำอยู่ตรงรั้ว
มาเราจะมีของมาแจกนะฮะ มา ปักธงชัย
ที่เรามีเรา ทุกที่มาเพียงใดไม่อ่อนล้าพร้อมจะฟันฝ่า ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา จับมือกันก้าวไป สร้างผลงานดีๆให้จดจำและทำด้วยหัวใจไม่เคยย่อท้อ ดีใจที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ด้วยกัน ดีใจที่เธอกับฉันได้รวมหัวใจ เหนื่อยสักเพียงใด ก็ไม่หวั่นไหวถ้าเรารักกัน ดีใจที่อยู่ตรงนี้ได้ใกล้ชิดกัน และได้ทำตามความฝันที่มีในใจ จะไม่ไปไกล จะอยู่ตรงนี้ที่มีของเรา ดีใจที่อยู่ตรงนี้ได้อยู่ด้วยกัน ภูมิใจที่เธอกับฉันได้รวมหัวใจ เป็นสักเพียงใด ก็ไม่หวั่นไหวถ้าเรารักกัน ดีใจที่อยู่ตรงนี้ได้ใกล้ชิดกันและได้ทำตามความฝันที่มีในใจ จะไม่ไปไกล จะอยู่ตรงนี้ที่นี่ของเรา จะไม่ไปไกล จะอยู่ตรงนี้ที่บ้านของเรา
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนักแสดงจากช่อง 3ล้านลาบ้าบอคุณหมูย่างนะครับผม
สวยงาม สวัสดีพี่ช้างครับผม
สวัสดีฮะ โอ้โหสวยหล่อครบหน้าครบองค์เลยนะครับผม
เอ องค์อะไรครับ
องค์ประชุม
ครับผม
องค์ประชุมองค์ประชุมนะฮะเป็นไงฮะสวยหล่อไหมครับ
ครับ
ดีไหมฮะ
อยู่ในภวังค์แห่งรูป
ถ่ายรูปกันอยู่ถ่ายรูปกันอยู่โอ้โหแดงเลย
ยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
แม่ ไปยังอ่ะ
เราเล่นเราเล่นเอ้ยแม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เดี๋ยวพูดมาแบ่งกับผม
นะฮะทิ้งท้ายนิดนึงนะฮะพี่ตุ้ย
ครับ
โอ้โห
เสียงดังฟังชัด
หัวไม้ตุ้ยใหญ่มาก
ไง
หัวไม้ใหญ่มาก
โอ้โห
อันนี้เพิ่งซื้อมาไง
นี่เนี่ยนี่คือฉายาว่าตุ้ยสามขาใช่ไหมครับ เอาหัวขยับเลย
เลยดับเลยดับเลยเป็นไง
เจอผม
พี่อย่าเล่นนะเนี่ยของแรงมาก
ของแรงล่ะ
ไปซื้อมาจากหัวไม้
แกไปจับตูดไม้มาเลยหายสัญญาณ
ใช่ครับเราต้องจับอย่างนี้นะครับเวลาจะอันนี้เป็นไม้ของทีมงานนี่แหละแต่แค่ซื้อหัวไม้มาเฉย
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาปักธงชัยฮะบอกความรู้สึกนิดหนึ่ง
ครั้งแรกกับอำเภอนี้
ครับ
นครราชสีมาเนี่ยเคยมาบ่อยฮะแต่อำเภอนี้ไม่เคยมา
ครับผม
ครับผมดีใจมากมายฮะแต่ดูง่วงๆนะฮะ
ฮะ
ยังนอนน้อยนะ
ไม่ใช่ที่นี่เขาเป็นแบบ
นอนเร็วเหรอ
ชิว
เขาตื้นตันอยู่ด้านใน
อ๋อเงียบๆ
ๆอ๋อไม่
ใช่ฮะ
เงียบๆชักผ้าก็แบบเงียบๆชัก
แสดงออก
อย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะฮะน้องโจอี้นะครับน้องโจอี้พูดได้ไหมคะ
ฮะ
พูดได้มั้ง
พูดได้เปล่า
แล้วถามผู้หญิงอะ
เอาน้องเองเหรอ โจอี้จะฝากอะไรถึงชาวปักธงชัยบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจพวกเรานักแสดงช่อง3นะคะ ขอบคุณจากใจจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับก่อนจากกันไป เดี๋ยวเรามาแจกปฏิทินร็อก
โอเคมา
มาแจกปฏิทิน
เชิญแจก
ใครยังไม่มียกมือขึ้นเลย
ต่อเลยฮะ เอา อากาศดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่ใจดีของเราก่อนเลยนะครับ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ผลิตภัณฑ์กีฬาแกรนด์สปอร์ต
สีทนได้สีโฟซีซั่นจาก
AJWD Home เตอร์กระสุนเรื่องท้ายไฟ AJDVD พระเอกโฟเค
จังหวัดนครราชสีมา
อำเภอปักธงชัยครับ
วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 6 www.106familynews.com
นิตยสาร F3 Fan Club Magazine
เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจราจรรักษาพยาบาลและหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและที่สำคัญต้องขอขอบคุณชาวปักธงชัยด้วยนะครับผมที่มาให้กำลังใจแฟนๆช่อง 3ในวันนี้นะครับดาราช่อง 3
เลยเพราะฉะนั้นต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน มาเป็นลังๆเลยนะคะ
วันนี้แจกกันเร็วมากนะฮะดูทุกคนขยันหรืออยากกลับบ้านไม่ทราบ
ทุกคนแบบทุ่มเทแรงใจแรง
ปฏิทินมาหนึ่ง
มีอีกเยอะนะครับ วันนี้ขนมาให้เยอะมากๆ มาแล้วครับ โอ้โห ขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณนะครับอำเภอปักธงชัยขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับผมคุ้มค่าทุกนาที
ช่อง 3ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ